ปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม บางทีภาพที่เห็นนี้เป็นภาพลวงตา
ว้ายผมมันภาพลวงตาแล้วนี่
ภาพจริงเนาะ
ภาพจริงแล้วเนาะ
ภาพจริง
ภาพจริง
เป็นภาพลวงตาอยู่บ่นี่เครื่องถ้วยนี่แม่นอยู่บ่นี่แม่นอยู่บ่นี่ ภาพลวงตาอยู่บ่พี่น้อง
อืม
เบิ่งดูนี่สิแต่งเอาได้อยู่บ่ในแบบนี้ บ่แม่นอีตาอันนี้พากันแต่งเอาบ่วะเอาถ้วยอื่นมาเทใส่บ่วะ อ่าเบิ่งเอาครับ
บ่อัดนั่นว่า
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
รอบหน้านี่กะ โอ
นี่ครับนี่
้ เออ
นี่เบื้องต้นนี่นี่เบื้องต้นนี่เบื้องน้ำยางนี่มีที่สี่
เออ เออ
ครับ นี่ละ เกือบเต็มกระโปะ คือเห็นนี่แหละ
โอ้ย
แม่นอีหลีคือขี่ตัวกับเบื้องอรดนั่นนี่เบื้องเบื้องนี่
อันนี้ก็ อันนี้ก็เกือบเต็ม
อันนี้ก็เกือบ
อืมครึ่ง
เลยเครื่องเครื่องขึ้นมา เอา
สองมีดโป๊ะนั่น
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเลื่อนผ่านมาเห็นอาจจะ เป็นแค่ โฆษณา คุณคนแบบโอ้ยโฆษณา นะโฆษณาครับโฆษณา
โอ้ โอ้อันนี้ต้นนางเอก
ครับอ้าว มาครับมามาดูภาพลวงตาอีก
เออ ได้เขามา
โอ้
ให้เขามาเฮ็ดเอานี่
ถ้วยลิตรเครื่องครับ
เออ
นั่นสามมีดอยู่หัน
สามีอยู่นี่
นี่ครับภาพลวงตานี่ครับกำลังย่อยปอกๆอยู่นี่เอาไปเบิ้งต้นต้นซ้ำแขนนี่บ่นี่
คุณพระเจ้า
ต้นซ้ำกอไผ่นี่
อันนี้
อันนี้เดสันภาพลวงตาอันนี้เดสัน
กูน่ะยังย่อยไว้ซื้อนี่
โอ้ภาพลวงตาครับพี่น้องภาพลวงตาเพจอันนี้มาหาตัวคนเด้นี่
เออ
ต้นซ้ำแขนนี่มันแมนอยู่บ่
เออ ทำแขนนี่
นี่ มันแมนอยู่บ่ต้นซ้ำแขนนี่ยางซี่มีดได้ฮอดเครื่องถ้วยบ่นะบ่เดี๋ยวเบิ่งต้นดูนี่เดี๋ยวเบิ่งแขนดูนี่ นี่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  นั่น
เออมึงแน่นี่
พี่น้องผู้ใดผ่านมาเห็น ใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าอย่าเสือไผง่ายๆน้องอย่า
แมน
อืม
ต้องมาเบิ่งด้วยตาตัวเองผู้ใดอยากมามา
ไผอยากหูอีหลีเนี่ยมาเบิ่งด้วยตาเอาตาเจ้าของมาเบิ่งเลย
เออ
แม่นบ่โอ้ย
<laughs> แมน
เฮาทายจังซี่เพราะว่าเฮาจีตัวอีกเนาะ
เออ
อืมเอา แม่นอีหลีบ่นี่โอ้ภาพลวงตานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งต้นดูนี่ห่างๆน้อยๆนี่ มีแต่เครื่องถ้วยนี่มันแม่นอยู่บ่พี่น้อง บ่แม่นตัวบ่ไทยนี่บ่แม่นตัวบ่ บ่แม่นเอาภาพมาทางอื่นบ่เอากระโปรงอื่นมาเทใส่กันบ่ แล้วเบิ่งแขน
อืมสี่เมตร
นี่สายยางอีก
อ้าวอันนี้ก็ซ้ำแขนนี่ก็ได้
อืมไอ้นี่นี่เบิ่งยางมานี่นี่เครื่องถ้วยนี่
อืม
แล้วเบิ่งแขน ซ้ำกันนั่น กี่ตัวบ่ซุ่มๆนี่เขาว่าเอา ตัวบ่ตัวก็ แล้วแต่ แล้วแต่บุญแต่กรรมไผสิเชื่อคือบ่เชื่อใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ลางคนเห็นมือเดียวเชื่อเลยผู้ลางคนเบิ่งมาสามปีกับยังบ่ทันเชื่อ
เบิ่งแค่หยังบ่มีประโยชน์คันเบิ่งแนวนั้น
<laughs> บ่มีประโยชน์สิ
เออเบิ่งบ่มีประโยชน์ป๊าดอันนี้เกือบหงาย
ปาดอันนี้
โอ้โอ้โอ้
ภาพลวงตาเอาดูดูภาพลวงตาต้นนี้สิครับ กระโปนี้นะครับ โล่เคิง ได้เคิงถ้วยครับ
อืม
ยางกระแดงดินนาครับต้นซ้ำแขนนี่เอายางกระแด้งนี่เอา หุ่นถ้วยหนึ่งอันหุ่นสามมีดอ่ะนะฮัน อันนี้มีดหนึ่งนี่
มีดหนึ่ง
ครับ
อีกมีดหนึ่งก็เต็มพอดีนี่
อืมเอามาเบิ่งภาพลวงตาต้นน้อยๆนี่เป็นไงนี่
นี่
นี่
น้อยๆนี่
ถ้วยไงหันเบิ่งถ้วยหันนั่นนั่นนั่นเบิ่งถ้วยหัน
ตัวใหญ่นี่
อืม มีดหนึ่งนี่ก็เดี๋ยวเบิ่งกกวะนี่ เดี๋ยวเบิ่งแขนบ่นี่นี่ซ้ำกัน
อ๋อ มีดหนานี่ก็ล้นตัวนี้
นี่สามมีด เอ
เออ
อ อ่าเบิ่งดีๆนะครับเด้อพี่น้องเด้ออย่าเสือง่ายๆเด้อครับเด้อ เพราะว่าซุมื้อนี้ เพจหลอกลวงมีหลาย ใช้วิจารณญาณในการรับชม